สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตัดดอกไม้นี่แหละค่ะทำคลิปตัดดอกไม้นี่แหละค่ะ ไปใส่แจกันพระเนาะ วันนี้วันเข้าพรรษา แต่ว่าเราไม่ได้ไปวัดนะคะ วันนี้ ก็เลยอยู่บ้าน วันนี้ อ๋อ ดอกดาวเรืองที่เราปลูกไว้ ยิ่งตัดมันก็ยิ่งขึ้นนะคะนี่ เนี่ยมันกำลังออกดอกเล็กๆ เยอะๆ เยอะเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เลือกเอาดอกไหนที่มันเพิ่งบานใหม่ๆเนาะ มันจะได้อยู่ในแจกันเราได้หลายๆวันหน่อย อันไหนดอกแก่เราก็ตัดทิ้งเหมือนกัน เพื่อที่จะให้เขาขึ้น มีดอกใหม่ขึ้นมา สีเหลืองนี่เนาะ สวยดี โอ้ย แต่กลัวจะโดนอีกอันหนึ่ง โอ้ย นี่ค่ะ เป็นคนชอบดอกไม้นะคะ <laughs> บ้าดอกไม้ ชอบดอกไม้ บ้าดอกไม้ แต่ว่ากลัวหนอน กลัวหนอน กลัวไส้เดือน กลัวกิ้งกือ กลัวตัวทาก กลัวทุกอย่าง เวลาจะทำสวนแต่ละทีนี่ต้องเตรียมพร้อมค่ะ ถุงมือ รองเท้าบูท ไม่งั้นไม่ได้ลง ไม่ได้จับ ไม่ได้ลงสวนค่ะ กลัว สวยไหมคะ สวยเนาะ ได้ค่ะ ได้กี่ดอกเลยเนี่ย เอาอันนี้สีนี้อีกสักดอกหนึ่ง อันนี้จะเอาไปใส่เป็น แก้วน้ำนะคะเนี่ย เพราะว่าดอกมันสั้นเราใส่แจกันสูงไม่ได้เนาะเราก็ เอาแก้วน้ำ ใส่ ตรงนี้ได้ประมาณนี้ละ นี่เขามาเอาตรงนี้มั้ง แล้วก็นี่ก็สวยนะคะ สวย เราจะไม่ตัดเขาเยอะนะคะ เสียดายตัดเยอะก็เสียดายตัดแค่ไปใส่แจกันนิดๆหน่อยๆที่จริงที่ตลาดก็มีค่ะดอกไม้แต่ว่า ไม่ได้ไปหาซื้อ ส่วนมากหน้าร้อน จะ ถ้าอยากจัดแจกันก็จะเอาดอกไม้ที่บ้านนี่แหละค่ะ จัด ได้ไม่ต้องเปลือง ตังค์ เพราะว่าที่สวนดอกไม้เยอะ นี่ได้แล้ว โอ้ยอันนี้ยังไม่บานเลย ดอกนี้กำลังจูม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะพอดอกสีม่วง <coughs> มันจะโรย ดอกพวกนี้ก็เริ่มจะบาน ที่สวนจะปลูกดอกไม้เป็นแบบบ้านเราเรียกผสมผสานเนาะ แต่สีขาวนี่บานแล้วได้สีขาวไปใส่แจกันอันนึง นี่ค่ะ สวยนะคะอันนี้ สวยพอดีเลย มาตัดเอาใบ อันนี้นิดนึง เนี่ยค่ะใบนี้ไป เสริม เอาตรงไหนดี ตรงนี้เนาะใบอ่อนๆมัน อ่อนๆสวยๆ สองกิ่งแล้ว ตก ก็ตัดแต่ที่เดิมไม่ได้ เดี๋ยวมันจะแหว่งแต่ที่เดิม ตัดต้นอื่นบ้าง สาม สี่ ได้แล้วสี่ก้านค่ะ มาค่ะ เรามาจัดแจกันกันเนาะตอนนี้ ใบสนที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ อันนี้ก็คือแก้วแจกันของเรา นี่คือใบที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ เด็ดเล็มๆเอาใบเล็กๆมันออก ไม่ต้องให้มันเหลือเยอะเนาะ มันจะรกไปเพราะแก้วเราเล็ก เราก็ใส่ไป ใส่ตามที่ต้องการเลยค่ะ ใส่ดอกไม้ไปเลย ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก ทำง่ายๆ ประหยัดด้วยค่ะ ใครที่มีดอกไม้อยู่ สวนหลังบ้าน นี่ค่ะ เราก็จัดไปเลยค่ะ อยากใส่แบบไหนก็ใส่ไปเลย ทำง่ายๆเนาะ บางทีชีวิตคนเราก็ไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยาก มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นค่ะ <laughs> แก้วที่สองของเรา นะคะ พระท่านไม่ว่าเราหรอกเนาะ เราก็ ทำด้วยใจที่เราอยากทำ มีดอกไม้ในสวนก็หาจัด หา เอามาจัดใส่แจกัน ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนาะค่ะ เนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้ว วันนี้วันเข้าพรรษาคนอื่นเขาได้ไปวัดกันเนาะแต่เราไม่ได้ไป ไม่กล้าไป เพราะมันยังมีโรคระบาดอยู่เนาะก็เลยไม่กล้าไป เพราะว่ามี plan จะเดินทางด้วยก็เลยกลัวว่าถ้าไปแล้วเกิดติดโรคไม่สบายขึ้นมาเงี้ย plan เดินทางที่ว่าเรา จองไว้อะไรไว้มันก็ จะเสียหาย ก็เลยไม่อยาก มีปัญหาก็เลยไม่ไปเลยค่ะ แก้วที่สอง <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง แก้วที่สามเราก็ทำเหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิม ดอกกล้วยไม้นี่สวยไอ้ดอก ดาวเรืองพูดผิดขอโทษค่ะพูดผิดดอกดาวเรืองนี่สวยเนาะ แล้วก็ บูชาพระก็ ความหมายดี รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ นี่ค่ะ สามแก้วแล้ว มาดูแก้วที่สี่ของเราอาจจะแตกต่างนิดนึงเพราะว่า ดอกไม้ ไม่ได้ตัดดอกไม้ ก็จะเอาอันนี้ กับอันนี้มาใส่ แก้วที่สี่ของเรา อยู่ฟินแลนด์ดอกไม้บาง ช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่หน้าหนาวดอกไม้จะแพง ช่วงนี้ก็พอซื้อได้แต่วันนี้เราไม่ได้ไปตลาดเนาะ ไม่ได้ไป ก็เลยต้อง นี่แหละค่ะเอาดอกไม้ที่สวนจัดเอาประหยัดตังค์ไปอีกนิดนึง นี่ เสร็จแล้วค่ะ ดอกแจกันไหว้พระของเราอันเล็กๆวันนี้ ไม่ได้สวยงามเวอร์วังอลังการอะไรนะคะแต่ว่าก็เอาของที่เรามีในบ้านในสวนนะคะ มาประดิษฐ์ประดอยเอาเนาะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น สวยไหมคะ วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูเดี๋ยวถ้าได้เดินทาง ไปเมื่อไหร่ไปท่องเที่ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวช่วงนั้นอาจจะมีคลิปลงเยอะหน่อยแต่ช่วงนี้ก็วันละคลิปสองคลิปไปก่อนละกัน คลิปง่ายๆนี่ค่ะ ก็พอดูได้อยู่เนาะ <laughs> ไม่คิดอะไรมาก <laughs> เนาะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ